สวัสดีครับ ชวนเพื่อนอ่านวันนี้ เรามาอ่านต่อกันที่หน้า 61 นะครับ หนังสือเรื่องคิดแบบนี้โชคดีตลอดกาลของเมนทาลิสไดโกะ เป็นผู้เขียนนะครับ หาเลขนำโชคของตัวเองให้เจอ ยกนาฬิกาขึ้นมา แล้วปัดเป็นเลข 22 22 22 ระหว่างขับรถอยู่ บังเอิญมองไปที่เลขวัดระยะทาง เป็นเลข 12 12,345.6 กิโลเมตร ผมคิดว่าคุณก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้บ้าง ประสบการณ์ที่เวลาเห็นเลขเรียง หรือเลขที่มีความหมายอะไรสักอย่าง แล้วรู้สึกว่าตัวเองโชคดีจัง เคยมีคนจำนวนมากไปถึงสถานีรถไฟเพื่อไปซื้อตั๋วของวันที่ 11/11 ปี 2011 หรือ 22 เดือน 2 ปีเฮเซ ที่ 22 แม้จะไม่ได้ขึ้นรถไฟก็ตาม ตัวผมเองรู้สึกว่าเวลามองนาฬิกา มักเจอตัวเลข 11 12 11 22 บ่อย เพราะผมเกิดวันที่ 22 เดือน 11 ถ้าคิดดูให้ดี อันที่จริงตัวเลขอื่นนอกจาก 11 22 ก็น่าจะเห็นบ่อยจนแทบไม่อยากจะนับ แต่ด้วยความที่มันไม่มีความหมายจึงไม่ได้จำ ดังนั้นผมจึงรู้สึกว่าเห็นเลขที่ชอบบ่อย ทั้งที่ในเชิงตรรกะแล้วตัวเลขทั้งหมดควรมีโอกาสเห็นได้พอๆกันทั้งนั้น ความคิดที่มีต่อตัวเลขของมนุษย์ในลักษณะนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ อย่างจัตุรัสกล ตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เมื่อใส่ตัวเลขลงไปในช่อง ผลบวกไม่ว่าจะแนวตั้งหรือแนวนอน หรือแนวทแยงก็จะมีจำนวนเท่ากัน ก็ทราบกันว่าประดิษฐ์ ขึ้นที่จีนตั้งแต่ช่วงคริสตศักราช หรืออย่างที่จีน ก็ดูเหมือนมีการสลักตัวเลข ในแผ่นป้ายฝังไว้ตรงแนวกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วม นอกจากนี้ศาสนาคริสต์ ยังมีตัวเลขปีศาจอย่าง 666 หรือเลขแห่งความชั่วร้ายอย่าง 13 เป็นต้น ที่ผมต้องการบอกตรงนี้คือ เมื่อมนุษย์มองตัวเลข มันมีความลำเอียงเฉพาะตัว เช่น ถ้ามีใครบอกว่า กรุณาเขียนเลข4หลักที่คิด ได้ตอนนี้ที่นี่ หากเลขนั้น ตรงกับเลข4หลัก ที่เราจับได้คุณจะได้รับรางวัล คุณจะใส่ตัวเลขอะไรครับ เข้าใจว่าผู้อ่านส่วนใหญ่คงมีเลขนำโชคอยู่ในใจ จะใช้อันไหนก็คงได้ครับ ในเชิงตรรกะแม้จะมีโอกาสถูกเลข ถูกเท่ากับเลขอื่น แต่ถ้าเลขนั้น ทำให้คุณชนะ คุณจะมั่นใจว่าตัวเองดวงดี การเชื่อมั่นว่าตัวเองดวงดีนั้น ก็คือการที่ ทำให้ดวงดีขึ้นได้จริงๆ อย่างไม่ต้องสงสัย ผมไม่คิดว่าวิทยาศาสตร์จะไขปริศนาทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องดวงได้ เลขที่นำโชค ก็ไม่มีเหตุผล รองรับอะไรในเชิงวิทยาศาสตร์ แต่ก็มีรายงานเชิงสถิติว่าคนที่มีเลขนำโชค มีโอกาสถูกหวยแบบเรียงตัวเลขได้ง่ายกว่า ดังนั้นหากคุณมีเลขนำโชค ถ้ามีโอกาสใช้ก็ลองใช้ดู ชักจะออกนอกเรื่องไปหน่อย ขอกลับมาคุยต่อนะครับ ถ้ามีคนบอกให้คุณ เขียนเลข4หลักได้ตามใจชอบ คุณจะเขียนเลขอย่าง 1111 2222 ไหมครับ ผมคิดว่าไม่ คุณน่าจะเขียนเลขที่ปนกันอย่าง 3658 หรือ 7365 มากกว่าหรือเปล่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะมันเป็นตัวเลขที่ดูเป็นไปได้มากกว่านั่นเอง เลขที่พวกเราเห็นกันปกติ เช่น หมายเลขโทรศัพท์ หรือเลขบนหน้าปัดนาฬิกาดิจิตอล ส่วนใหญ่เป็นเลขแบบสุ่ม ซึ่งดูไม่มีความหมาย ดังนั้นเราจึงรู้สึกตื่นเต้นเวลาเลขเรียงหรือเลขซ้ำกัน คือคิดไปเองว่าเลขเหล่านั้นดูน่าแปลกประหลาดนั่นเอง แต่ก็อย่างที่คุณทราบในเชิงความน่าจะเป็นโอกาสที่จะออกเลข 1111 กับ 3658 มีพอกัน ไม่มีเลขไหนแปลกมากน้อยไปกว่ากัน สมมุติว่าไพ่52 สมมุติว่าไพ่52 ใบในสำรับถูกสับแจกให้คุณ 5 ใบ พอดูเห็นคละกันทั้งเลขและดอก ไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย แต่นั่นก็เป็นไพ่กลุ่มหนึ่งในหลายร้อยล้านกลุ่ม ซึ่งหากจะให้จับรวมกันได้เหมือนเดิมอีกครั้ง ทั้งชีวิตคงทำไม่ได้อีก อาจจะเรียกว่าความเป็นไปได้แทบจะเป็นศูนย์ เฮเลน โรบินสัน นักคณิตศาสตร์ กล่าวไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นรางวัลใหญ่ เมื่อคิดแบบนี้ วันนี้ที่เราคิดว่ามันเป็นแค่วันธรรมดาวันหนึ่ง บนปฏิทินความจริงแล้วมันก็คือรางวัลใหญ่ เมื่อคิดได้แบบนี้ เราจะมองว่าวันนี้คือวันพิเศษ การให้ความสำคัญกับเวลาเป็นพื้นฐานของพื้นฐาน การให้ความสำคัญกับเวลาเป็นพื้นฐานของพื้นฐานในการทำให้ดวงดีขึ้น เหมือนการเพิ่มความถี่และความแม่นยำจบบทที่3นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อการอ่านกันที่บทที่4ในคลิปต่อไปนะครับ ขอชวนเพื่อนมาอ่านกันนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ